สวัสดีค่ะทุกคนพี่ June นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดพริกแกงหมูใส่ใบยี่หร่ากันนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ น้ำปลานะคะชูรสนิดหน่อย ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงค่ะ รสดีนะคะ น้ำตาล แล้วก็พริกแกงใต้นะคะ ผสมกับกะปินะคะ นี่ก็ขาดไม่ได้ก็คือใบยี่หร่านะคะ ที่เราจะมาใช้ผัดลงไปในหมูนะคะ มีกะทิค่ะ แล้วก็หมู3ชั้นที่เราเตรียมไว้นะคะปนหมูแดงนะคะ ทีนี้เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เติมน้ำมันลงไปนะคะ ผัดพริกแกงให้เข้ากัน ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้ากันให้เข้ากับหมูนะคะ ที่เราผัดไปเมื่อกี้นะคะ ทีนี้เราก็มาใส่กะทิลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ทุกอย่าง เรามาเริ่มปรุงนะคะ ใส่รสดีลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงลงไปนะคะ ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อย ก็ตามด้วยใบยี่หร่าที่เราเตรียมไว้นะคะ เติมกะทิลงไปนิด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ให้เรามาตักใส่จานกัน ใส่ใบมะกรูดโรยนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใบยี่หร่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูสำหรับวันนี้นะคะ ผัดพริกแกงหมูใส่ใบยี่หร่านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ